สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Kawasaki ZX-6R โสม 2020 นะครับ มุมมองอาจจะมืดไปหน่อย เพราะว่า ตอนนี้ที่จอดรถเต็มนะครับทำให้ผมมี มุมมองการถ่ายแค่นี้ เอาละเรื่องที่จะพูดกันในวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับ เรื่องของระบบ Traction Control Traction Control ก็จะบอกว่าบอกคร่าวๆนะครับว่า มันเป็นยังไงมันมีหน้าที่อะไรมันช่วยอะไรบ้างนะครับ แล้วก็รวมถึง Traction Control ที่มีอยู่ในเจ้า Kawasaki Ninja ZX-6R คันนี้ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า เจ้าระบบ Traction Control เนี่ย มันมักจะมีอยู่ในรถที่เป็น สมรรถนะสูงหน่อยนะครับ อย่างเช่นเจ้ารถคันนี้ ก็จริงๆแล้วในปัจจุบันนี้รถเล็กๆบางคันก็เริ่มมีระบบนี้แล้วนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่เรื่องว่า เจ้า Traction Control เนี่ยมันคืออะไร นะครับ ก่อนอื่นเลย Traction Control ก็คือ เป็นระบบที่เอาไว้ตัดกำลังเครื่อง เมื่อ ล้อหน้า และล้อหลัง ความเร็วหมุนไม่สัมพันธ์กัน นะครับ ตัดกำลังก็คือตัดกำลังจากเครื่องยนต์ ซึ่งจะต่อมาเป็นทอดๆจากชุดเกียร์โซ่สเตอร์จนถึงล้อหลังนะครับ ก็คือตัดกำลังอย่างเช่นตัวอย่างเช่น ล้อหน้า หมุนเร็วกว่า ไม่ใช่สิ ล้อหน้าหมุนช้ากว่าล้อหลัง เมื่อใดก็ตามนะครับที่เกิดกรณีนี้ เราเปิดคันเร่ง แล้วล้อหลังจะถูกตัดกำลังทันทีจากเครื่องยนต์ ก็คือพูดง่ายๆก็คือล้อหลังหมุนเร็วกว่ามันก็ตัดรอบเครื่องตัดกำลังเพื่อให้ทั้งสองล้อหน้าและหลังสัมพันธ์กัน นี่คือระบบ ของมันและหน้าที่ของมัน อาจจะมีตัดไฟตัดอะไรก็ว่ากันไปนั้นครับอันนั้นก็คือเรื่องของเชิงเทคนิคเขา เอาละแล้วมันมีประโยชน์ยังไง มันมีประโยชน์ตรงที่ว่า กรณีถ้าเรา ขับรถอยู่นะครับ แล้วเผลอเปิดคันเร่งเยอะ อาจจะเกิดการ ยกหน้าหรือว่าล้อหลังตะกุยนะครับ ไอ้สองกรณีเนี้ยที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ย ล้อหน้าจะหมุนช้ากว่านะครับเพราะว่าสมมติยกหน้าใช่ไหมล้อหน้าก็จะลอยไม่มีการหมุนที่ตามพื้นปกติแต่ล้อหลังยังคงหมุนอยู่ มันก็จะตัดครับพอมันตัดปุ๊บ ก็หน้าก็ทิ่มปึ๊กลงมา เพื่อป้องกันการยกนั่นเอง อันนั้นคือประโยชน์ของมันอย่างหนึ่งนะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือล้อหลังตะกุยนะครับ ล้อหลังตะกุยตะกุยทรายตะกุยน้ำตะกุยพื้นลื่นอะไรก็ว่าไปและการตะกุยเนี่ย เมื่อตอนออกตัวหรือว่าเปิดคันเร่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะมีโอกาส ลื่นที่ล้อหลัง เหมือนล้อฟรีนะครับ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้หรืออาจจะเหวอหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งมันมาช่วยในจุดนี้ แต่ต้องบอกก่อนว่าระบบ traction control เนี่ยจะ ทำงานเฉพาะตอนที่เราเปิดคันเร่งเท่านั้นหรือพูดง่ายๆก็คือเราบิดคันเร่งนี่แหละนะครับ สมมุติถ้าเกิดว่าเราลื่นทราย ลื่นน้ำลื่นน้ำมันหรือลื่นอะไรก็แล้วแต่ โดยที่เราไม่ได้เปิดคันเร่งเนี่ยระบบนี้จะไม่ทำงานนะครับทำงานก็ต่อเมื่อเราเปิดคันเร่งเท่านั้น อันนี้คือเรื่องของ traction control คร่าวๆจริงๆมันช่วยหลายอย่างนะครับช่วยอะไรอีกก็ ช่วยลดอุบัติเหตุนั่นแหละนะครับพูดง่ายๆเอาละทีนี้เมื่อกี้ผมพูดถึง traction control คืออะไรแล้วก็ หน้าที่ของมันก็คือตัดกำลังนะครับ จริงๆคืออะไรกับหน้าที่นี่คืออันเดียวกันนะครับส่วนประโยชน์ก็อย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างไปนะครับก็ให้นึกสภาพเอาว่า ถ้าล้อหลัง หมุนเร็วกว่าล้อหน้าหรือว่ามีการตะกุยยังไงก็อาจจะเกิดอะไรก็ ร้อยแปดพันเก้านะครับแต่ว่าหลักๆแล้วก็จะมีอยู่2อย่างนะครับ traction control จะ มักจะอยู่ในรถสมรรถนะสูงซึ่งมีกันอยู่แล้วนะครับ มีกันอยู่แล้วเพราะว่าด้วยความที่เครื่องยนต์มีกำลังสูงมีแรงบิดสูง มีโน่นนี่นั่นเอาว่าแรงนะครับเอาว่าแรงเปิดคันเร่งไปปั๊บ ล้อตะกุยนะครับเปิดนิดเดียวก็ล้อตะกุยตัวคนขับเบาก็ตะกุยยางไม่ดีก็ตะกุย ยางแบบไม่จับแล้วนะฮะหรือว่าถนนไม่ดีก็ตะกุยนะครับก็จะมีระบบนี้เข้ามา ช่วยเหลือนะครับยิ่งเป็นรถราคา สูงๆขึ้นไปนะครับอย่าง 500,000 600,000 700,000 หรือ1ล้านล้านกว่าเนี่ย ระบบนี้ก็จะดีตามลำดับนะครับการจะมีลูกเล่นหลายๆอย่างว่าจะให้ตะกุยระดับนี้ระดับนี้ระดับนี้มันจะมีหลายระดับนะครับบางรุ่นก็มีระดับเดียวบางรุ่นก็มีโอ้3 4 5 6 7ยัน10ก็มี เอาละพูดถึงระดับแล้วนะครับ traction control ในรถที่ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะจะเป็นพวกคันเร่งไฟฟ้ามักจะมีกันนะครับ เพราะว่ามันสั่งงานด้วยกล่อง ECU ที่แบบว่าเราเปิดคันเร่งแล้วกล่อง ECU มันก็จะสั่งไปให้ลิ้นปีกผีเสื้อเปิดปิดเปิดปิดนะครับ ก็โอเคอันนั้นเรื่องของเทคนิค เอาละทีนี้เดี๋ยวจะพูดถึงเจ้า traction control ใน Kawasaki Ninja ZX-6R คันนี้ดีกว่าว่า ผมใช้มาแล้วมันเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าตัวผมเองผม เปิด Traction Control อยู่ที่ระดับ 2 นะครับ ส่วน Power Mode ก็เป็นโหมด Full นะครับ ก็แรงม้าแรงบิดมาเต็ม แต่เนื่องจากว่า ตัวผมนี่เป็นคนที่ไม่ได้เปิดคันเร่งเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นสายที่ กระชากหรือว่า สายยกนะครับ ก็จะเปิดไว้ที่ระดับ 2 แล้วก็ เรียกได้ว่ามันไม่ค่อยได้ทำงานนะครับสำหรับผม อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าผมมีภรรยาซ้อนนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้น้ำหนักของภรรยาเนี่ยกดที่ล้อหลัง นะครับ ทำให้มันมีการยึดเกาะที่สูง นะครับของยาง ก็คือถ้าซ้อนคนเดียวมันก็เบาใช่ไหมถ้าเกิดว่า เอ้ย ถ้าเกิดนั่งคนเดียวมันก็เบานะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนซ้อนมันก็จะมีแรงกดอยู่ตรงนี้ ซึ่ง traction control ก็เลยไม่ได้ทำงานนะครับ แล้วก็ บวกกับ ผมขับไม่ได้กระโชกอยู่แล้วนะฮะ เอาละแล้วถ้าเกิดว่า traction control คันนี้มันทำงานในกรณีผม มันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวแล้วต้องบอกว่ามันทำงานเนียนมากจนที่ ผมไม่รู้สึกเลยว่ามันตัดคันเร่งผมนะครับ อย่างเช่นผม สมมุติว่ามี แยกใช่ไหมครับ แยกติดไฟแดงนะครับ เราจะเลี้ยวขวา เราจะเลี้ยวขวาแล้วก็ จังหวะที่เราเลี้ยวขวาแล้วก็ออกตัวเปิดคันเร่งใช่ไหมแล้วเราก็เทโค้งขวาไปนะครับ แล้วจังหวะนั้นอาจจะมีการตะกุยนิดๆนะครับ แล้วก็มันก็ตัดคันเร่งผมตัดแรงรถตอนนั้น ซึ่งเนียนมากจนผมไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันตัดคันเร่งนะ มันตัดกำลังรถมันตัดอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่รู้เลยครับ ไม่รู้ แต่จะไปรู้ตอนที่ว่าผมเหลือบมองหน้าปัดเรือนไมล์ ไฟสถานะ traction control มันสว่างขึ้นนะครับ ถ้ามันทำงานมันก็สว่าง พอมันหยุดทำงาน ล้อหน้าล้อหลังมีความเร็วการหมุนที่เท่ากันแล้ว มันก็จะดับไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดอีกฟืดนี่ มันก็จะ ทำงานอีกนะครับ Kawasaki Ninja ZX-6R คันนี้มี traction control อยู่3ระดับก็แล้วกันนะครับ3ระดับ ระดับที่ 1 ก็คือ เลข1นะ มันจะเป็นเลข1เลข1ก็คือ ยอมให้ตะกุยอยู่นะครับ ยอมให้ตะกุย ยอมให้ล้อหน้ายกอยู่ อาจจะยกได้ไม่เยอะนะครับ ยกสุด คือเปิดคันเร่งหมดปอกเนี่ย มันก็ยกได้แค่ตามระดับของเลข1เท่านั้นนะครับ แล้วมันก็จะตกลงนะครับ ประมาณนี้ ระดับ2ก็อ่ะ เบากว่า ก็คือยกได้น้อยกว่า หรือว่าตะกุยได้น้อยกว่าระดับ1ส่วนระดับที่3นี่คือ เกือบ 100% นะครับ ต้องเรียกว่าเกือบ 100% ดีกว่า หรือจะเรียกว่า 100% ก็ได้ ก็คือ ถ้าล้อตะกุยนิดนึง หรือว่า ล้อหลังหมุนเร็วกว่าล้อหน้านิดนึงนี่คือตัดทันทีนะครับ ตัดทันที ซึ่ง ระดับ 1 2 3 นี่ก็จะมีประโยชน์ แตกต่างกันไปนะครับมีข้อแตกต่างค่อนข้างจะเยอะ เอาละทีนี้ เดี๋ยวจะพูดถึงอีกแบบหนึ่งก็คือมันสามารถปิดได้นะครับสำหรับสายยกสายสนามสายที่ไม่ต้องการใช้ traction control หรือ พวกที่เอาไปทำเป็นรถสตันท์นะครับยกหน้ายกหลังนะครับโชว์สตันท์นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะ บอก เรียกว่าข้อสังเกตดีกว่านะครับ ถ้าเราเปิด traction control ระดับ 3 นะครับสมมติว่าเราเอาไปลงหญ้าลงดินอย่างเงี้ยนะครับแล้ว รถมันฟรีเนี่ยมันจำเป็นต้องฟรีสมมติว่าเราติดเราเจอโคลนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องการให้รถที่มันจะตะกุยเพื่อที่จะมีแรงส่งไป traction control ระดับ 3 จะ ไม่ทำงานนะครับแล้วก็ตะกุยไม่ได้อะคือบิดไปหมดปลอกมันก็แช่อยู่ตรงนั้น <laughs> นะครับส่วนระดับที่ 2 นี่คือยอมให้ตะกุยอยู่อันนี้เหมาะกับคนที่ อย่างเช่นผมนะครับที่จอดรถของผมมันจะเป็นป่าบางส่วนซึ่งตรงนั้นก็อาจจะมีหญ้ามีความแฉะชื้นถ้าเป็นฤดูฝนก็ ยอมให้ตะกุยบ้างนะครับยอมให้สลิกสลิกสลิกยอมให้มันปั่นไปปั่นไปเพื่อส่งกำลังให้รถมันไปต่อได้ ส่วนระดับที่ 1 นี่คือตะกุยได้เยอะเลย ก็ตามนั้นนะครับตะกุยได้เยอะ ตะกุยแบบ เราต้องการแบบให้ท้ายมันฟรีฟรีฟรีแล้ว ดันไปนี่ตรงนี้จะแรงเยอะกว่า นะครับ นี่คือเรื่องของ traction control อย่างคร่าวๆ ก็ ถ้าเกิดมีคำถามว่าเฮ้ยเปิดดีไหมปิดดีไหมนะครับ ถ้าให้ผมพูดถึงโจทย์การใช้งานทั่วๆไปเนี่ย โจทย์การใช้งานบนท้องถนนนะครับขับขี่ในชีวิตประจำวันเปิดไว้จะดีกว่านะครับเพราะว่าระบบพวกนี้ มันมีไว้เพื่อความปลอดภัย บนท้องถนน นะครับ เราอาจจะคิดว่าเอ้ยไม่ค่อยได้ใช้หรอกปิดไปกลัวรถไม่แรงไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว Traction Control ถ้าเปิดไว้เนี่ยมันอาจจะช่วยชีวิตคุณได้โดยที่คุณไม่รู้ตัว ผมคิดว่าเปิดไว้ดีกว่านะครับก็ถามว่าระดับไหนก็ต้องถามใจตัวเองดูว่าต้องการให้ Traction Control ทำงานระดับไหน 1 2 3 4 5 6 แล้วแต่รุ่น นะครับบางรุ่นก็อาจจะปรับเองได้ก็ไปลองเล่นกันดูแต่สำหรับเจ้า ZX6R คันนี้ เป็นมาตรฐานมาเลย 3 ระดับ นะครับผมเลือกระดับที่ 2 เพราะว่า เรียกว่าเอากลางๆดีกว่านะครับผมไม่มีโจทย์อะไรมากหรอกผมก็ เอาระดับ 2 แล้วกันระดับ 3 ผมก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ แต่ว่ามันมีบางกรณีที่ผมอย่างที่บอกไปที่จอดรถของผมนะครับมันมีบางจุดที่ต้องลุยกับป่านะครับ พอขี่เข้าป่าปุ๊บแล้วจะปีนขึ้นขอนไม้เนี่ยนะครับ Traction Control ระดับ 3 ปีนขอนไม้ไม่ได้ <laughs> ล้อตะกุย ล้อปั่นล้ออะไรถ้าเกิดว่าไม่ตะกุยมันก็โอเคครับมันก็จะมีแรงส่งเรื่อยๆอย่างนี้ นะฮะประมาณนี้นะครับ เอาล่ะก็เพื่อนๆท่านใดมีคำถามอะไรหรือว่ามีเสียงรบกวนจากแอร์หรือจากเครื่อง ปั๊มน้ำอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมว่าผมจะถ่ายข้างนอกนะฮะแต่ว่าก็มีเสียงรบกวนเหมือนกัน แต่จุดที่ผมนั่งตรงเนี้ยแล้วก็จอดรถคันเนี้ย เป็นจุดที่ผมคิดว่าเสียงมัน รบกวนน้อยที่สุดแล้วแหละนะครับข้างนอกก็จะมีรถวิ่งไปวิ่งมา มีคนนั้นคนนี้มีเสียงเครื่องจักรเครื่องอะไรไม่รู้ตรงนั้นแหละเยอะแยะเลยก็โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับเรื่องของ ความรู้ต่างๆผมก็จะทยอยทำมาแล้วกันนะครับ เสียงไม่ชัดขออภัยนะครับผมใช้โทรศัพท์เครื่องนี้บันทึกเสียงนะครับแล้วค่อยไปตัดต่อเรียบเรียงให้มันเท่ากัน โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ